เจกเนชพรุ่งนี้วันสำคัญแห่งองค์พระพิฆเนศนะครับ วันสังกัสตีจตุรถีนะครับ ตรงกับวันพุธที่ สิบหก เมษายนนะครับ ผู้ศรัทธาจะทำการบูชาองค์พระพิฆเนศนะครับทำการถือศีลอด และทำการถวายเครื่องบูชา แสดงถึงความรักและความศรัทธาต่อองค์พระพิฆเนศนะครับ และทางพิฆเนศวรเทวาลัยจะมีพิธีกเนศปูจา สามารถเข้ามาทำบูชาพระองค์ได้ด้วยตนเองนะครับ มาทำอภิเษกกรรม มาถวายในเวทยมอาหารให้กับพระองค์และถวายอารตีได้ด้วยตนเอง ในช่วงกเนศปูจา สิบ โมงจนถึง หก โมงเย็นนะครับ และในพิธีใหญ่มหามังคลาอารตีนะครับ ผมจะมานำทำพิธีสวดมนต์ไปพร้อมๆกับผู้ศรัทธานะครับ เข้ามาร่วมสวดมนต์ถวายป้าป้าที่เรารักกันนะครับ ถวายอารตี ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีผู้ศรัทธาสามารถเข้ามาร่วมพิธีได้ฟรีนะครับในวันมหามงคลนี้ สังกัสตีจตุรถี ในวันพุธที่ สิบหก เมษายนนะครับ ขอให้ทุกท่านบูชาองค์พระพิฆเนศในวันสำคัญนี้อย่างมีความสุขนะครับ ผม Master Best อาจารย์เวส ธินกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ